อ่าครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อต่อนะครับ ที่วัดภาณุรังษีบางพลัดนะครับจรัญเจ็ดสิบห้านะครับ นะแล้วก็มาหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วยนะอันนี้เป็นป้ายทางเข้านะครับริมถนนจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบห้าบางพลัดนี้เองนะครับ ซึ่งงานก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเลยเนี่ยดูศิลปินที่เขามาเนี่ยโอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป ในวัดกันครับเนี่ยซึ่งก่อนทางเข้าวัดนะก็จะมีร้านต่างๆนะครับนี่ร้านแบร์กับเดนนะครับเป็นแบบว่า รับให้เช่าพระอะไรต่างๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้อง ขอทางนิดนึงอ่ะแล้ววันนี้นะครับเรา ใช้บริการขนส่งสาธารณะนะครับ นั่งรถเมล์สายสิบแปดมา คราวที่แล้วเรานั่ง คราวที่เรานั่งเอ่อรถไฟ เดินขาลากเลย <laughs> เพราะว่าวัดภาณุเนี่ย สถานที่ตั้งจะอยู่ตรงกลางระหว่าง สถานีรถไฟฟ้าบางพลัดนะครับแล้วก็สถานีตรงโอ้จำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษด้วยเดี๋ยวจะพิมพ์พิมพ์แจ้งแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูทางเข้าก่อนนะครับนี่เมื่อกี้เดินผ่านมามีข้าวต้มสามบาทห้าสิบด้วยขายได้ไงเนี่ย <laughs> คนนั่งกินกันเยอะเลย นี่นะครับการจัดร้านของเขานะครับวันนี้โชคดีนะที่ฝน ไม่ตกนะครับเนี่ยแล้วก็จะครึ้มๆเล็กน้อยนะ นี่เปิดร้านกันด้วยกะเพราไก่นะครับ ข้าวกะเพราไก่โอ้โหน่องเบอเริ่มเลยอะสามสิบบาทเองอ๋อ กะเพราไข่ดาวนะครับแล้วก็มี ไส้กรอกยักษ์เลยอื้อหือดูดิ นะขาดไม่ได้สำหรับอาหารญี่ปุ่นนะครับหนึ่งซูชิ <laughs> นะโอ้วันนี้วันแรกนะครับคนก็จะเยอะนะครับเนี่ยคนมาเที่ยวกันเยอะเลย มีปลาเป้ามียิงปืนนะเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูนะ อันนี้เป็นทางเข้านะครับร้านซูชิร้าน ทาโกยากินะครับไก่ย่างจิรพันธ์ที่คิดถึง <laughs> ไก่ช่ำๆเยิ้มๆนะครับ นั่นไงของโปรดลุยเลยพวกเรานะ นี่นะครับ ต่อไปข้าวหมกไก่นะนี่เรายังไม่ได้ดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยขากลับแล้วกัน ดู นี่ไก่ทอดนะไก่ทอดอิสลามนะครับนี่หนังไก่นะ หนังไก่ข้าวเหนียว ตอนนี้เป็นเครื่องใน หมูตุ๋นเกาลักนะครับนี่ อืมคนเยอะคนเยอะ นี่ข้าวแตน แม่ทองย้อยกะละแมนะครับนี่ ก็มาด้วยนะ อืม อ่าต่อไปปลาหมึกย่าง มาดูคนก่อน อืม นี่ครับผัดไทยผัดไทย อืม อืม นี่นะเข้าคิวกันยาวเลย อืมตอนนี้ก็ช่วงเวลาที่ เลิกงานแล้วเนาะก็ต้องหาอะไรกิน สามใบเถากะเพราแซ่บอืม โอ้ที่เห็นนั่นคือกะเพราตับ นะครับนี่ห่อหมูให้หมูเยอะๆอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ ดูดูดูคนเยอะมากเลยนะครับ นี่ผัดหมี่เมืองนนท์ เนี่ยถ้ามาตอนช่วงอย่างเงี้ยนะไฟจะสวยเลย <laughs> นะครับ เนี่ยมีหนมเบื้องด้วยนะหนมเบื้องแบบโอ้โหครีมเยอะมาก ขนมถังทองนะครับอ่า ต่อไปก็หมูย่างน้ำตกนะโอ้โหคน ลุมกัน <laughs> เราไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปถ่ายได้เลย <laughs> นี่ไง อืม นี่นะแล้วก็มาเฟรนช์ฟราย ไก่ราดซอสซอสราดไก่ ขนมลานะครับนี่ อ๋อ ใครยังไม่เคยเห็นนะครับก็ดูได้เลยหวานมันกรอบอร่อย อ่านี่เป็นขนมลา เออไปดูวิธีเขาทำไปดูเขาทำ นี่ไงเขามีแป้งมีอะไรด้วยเห็นไหม โอ้ เขามีเครื่องมือเนอะเครื่องมือแบบขึ้นรูป ดูนะปึ๊บ ดูดิ อืมเรียบร้อย แบบ นี่นะปึ๊บแกว่งแกว่งแกว่ง โอ้โห ก็เป็นแบบรังนกเลยเนาะเอาละเอาละปึ๊บ รอรอร่อนนิดนึงก็ม้วนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมุน เนี่ยแล้วมันเดี๋ยวมันก็จะไปแข็งบนนั้นเองนะโอ้ เขาพับก็สวยงามนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูมาเที่ยวงานวัดแล้วก็ดูวิธีการทำด้วยนะไดฟุกุนะครับ โอ้อันนี้พวก แมลงทอดนะครับนี่ <laughs> เฮ้ยดูชื่อดูดูชื่อ เนี่ยนักร้องใต้ดินเทพธิดาผ้าสิ้นปูพงศิษฐ์ <laughs> จักจั่นเสียงทอง ดูดิกุ้งสิทธิราชเห็นไหมแต่ละแบบชื่อนักร้องทั้งนั้นเลยนะนะมาเป็น <laughs> มามาเป็นแมลงทอดซะแล้วอยู่ในถาดซะแล้ว <laughs> อันนี้ก็ลูกชิ้นปิ้งนะครับ อืม เป็นเนื้อเอ็นหมูเนื้อไก่นะครับนี่เรียงกัน อ๋อ อันนี้ เมื่อกี้ที่เราเดินมาจากตรงนู้นนะ
หาย หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายเป็นดี
นี่นะครับ คนเยอะมากและอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะ เออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เราพอเราเพิ่งจะมาเลยนะครับ อ่าข้างในก็มี สักการะ อธิษฐานขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับศรีจันทรานะครับ นี่นะท่านจะอยู่ข้างในนะครับอ่าเดี๋ยวเรา
ใช้ไม่ได้ซื้อ
เดินไปเรื่อยๆครับ
การสะเดาะเคราะห์ปล่อยนกขึ้นฟ้า
วัดนี้เราไม่ได้มาประมาณสักเจ็ด หกถึงเจ็ดเดือนหรือเจ็ดแปดเดือนนะจำไม่ได้ <laughs> นะครับ วันนี้เราก็ได้มากันอีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตโคกระบือซื้อโลงศพถวายสังฆทานเป็นวิธีการ
นี่นะครับทำบุญพระแม่ธรณีพระราหูพระแม่โพธิ์ศพ มีปิ่นโตเสบียงนะครับ
ญาติโยมทั้งหลายนะครับ
นี่นะแล้วก็มีน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับเนี่ย
นี้
อ๋อมีหลากหลายมีองุ่นมีอัญชันนะครับ
แรกของงานนะครับวัดภาณุรังษีของเรา
นี่นะลูกชิ้นอิสลาม
และเทศกาลหล่อเทียนเข้าพรรษา
เนี่ยข้าวขาหมูนะครับเนี่ยแล้วก็ เตี๋ยวเรือนะครับนี่ มีหอยทอดนะหอยทอดผัดไทย ตัวนี้ก็มีเครื่องเล่นนะครับเนี่ย ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะเปิดวันแรกนะครับ ก็มีข้าวโพดคลุกเนย จริงๆมันก็จะซ้ำๆกันนะ แต่ก็มาเก็บกวาดบรรยากาศอันนี้สักนะครับสักอ๋อ มารับสักลายด้วยนะ อันนี้ก็ ดี ไอ วาย นะครับ รถไฟมหาสนุกครับคนละสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ นั่งเพ้นสีกัน นั่งเพ้นตุ๊กตา ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะ ตัวนี้ก็ เครื่องเล่นนะครับอยู่แถวหน้าเมรุเลยนะ บ้านบอลบ้านลมต่างๆนะครับก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เรามานะ อันนี้ก็ตักปลานะครับ อ่า ชิงช้าสวรรค์นะครับเนี่ยว่างเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็สายไหมกลิ่นผลไม้นะ โอ้สี เนี่ยเอาหลอดไฟนีออนซ่อนใต้เนี่ยเนาะก็ เหมือนหลอดไฟ แอล อี ดี หลังทีวีเลยเนาะมันก็จะสวย อ่าตรงนั้นเป็นเวทีใหญ่นะครับเนี่ยอ่า อันนี้ขนม โบราณนะขนมโบราณ ก็จัดร้านคล้ายๆกับคราวที่แล้วเป๊ะเลย <laughs> เป๊ะเลย นะ อันนี้ก็เป็นยิงเป้านะครับยิงปืน น่า อันนี้ก็ บรรยากาศวันแรกคนเยอะนะ นี่นะ อันนี้ก็ตรงนั้นเป็นร้านสักตรงนี้เป็นร้านเจาะ <laughs> เจาะแหลก รับเจาะฟรีนะครับนี่เจาะลิ้นเจาะหู แล้วก็ให้อาหารน้องหมูนะครับเนี่ย อ่า อืม ลูกชิ้นปลาเส้นนะใหญ่มากนะอันนี้ก็ซาลาเปา โอ้ยเนื้อ ไส้ไส้ <laughs> ไม่ใช่เนื้อไส้เยอะมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชุดย่างนะชุดย่างหมาล่าบาร์บีบาร์บีคิว นี่ไก่หมุนนะไก่หมุนก็มี อืมร้านนี้แมลงทอด อืม แล้วก็พวกปลาหมึกปลาหมึกนะ อืม สีสัน อันนี้เราเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้โหดูดู อันนี้ขนมเบื้อง อืม ส่วนใหญ่ขนมเบื้องโอ้โหขนมเบื้องเยอะมาก <laughs> อ๋อ ขนมเบื้องลูกชิ้น ย่างลูกชิ้นทอดนะเนาะ เยอะจริงๆ ผัดหมี่นะ นี่ก็เริ่มซ้ำแล้วนะเริ่มซ้ำแล้ว
ปัจจัยของท่านนะครับมากบ้างน้อยบ้างสร้างไว้ ทำบ่อยๆน้อยก็มากต่างก็ต่างอยู่
อืม
เชิญเชิญนะครับ
ครีมฮอนครีมฮอนนมสด เหมือนกับว่าเป็นขนมปัง เอ่ออะไรอะ ขนมปังกิวเอ่อเกลียวเกลียวก้นหอยอะนะแล้วก็ใส่ครีมเข้าไป นะครับอันนี้ก็นี่ก็ร้านยำนะครับ อ่าไข่ปลาหมึก นะ ขนมจีบขนมเบื้องโอ้นี่เป็นขนมเบื้องแบบชาโคเหรอเนี่ย
พอ
ขนมเบื้องจิ๋ว
ก็ขอ
อ๋อ
ญาติโยมที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะทำบุญ หล่อเทียนเข้าพรรษาก็ขอกราบเรียนเชิญเนาะ
เป็นขนมเบื้องจิ๋ว <laughs>
ถวายสังฆทานก็ขอกราบเรียนเชิญท่านญาติโยมเกิดปีไหน
นี่เราต้องค่อยๆบีบตัว
จังหวัดโยมยกเกิดปีไหนก็
ให้ตัวเล็กที่สุด <laughs> แล้วก็เพื่อที่จะแทรก
ปีสัตว์ฉลูปีนั้นไป
อืม
ก็เทียนญาติโยม
นี่นะครับขนมเบื้องอีก
จ้าสาธุสาธุขอญาติโยม
มองไปที่ไหนก็ขนมเบื้องขนมเบื้องทั้งนั้นเลยนะครับ
ขอโยมมี อ่าอนาคตที่สว่างไสวเนาะ
นี่ก็ ไก่ย่างเชียพันธ์มาสองสองล้านนะครับงานนี้
ขอกราบเรียนเชิญญาติโยมจ๋า เกิดปีไหนก็หยิบอ่าสัตว์ปีนั้นไปหล่อเข้าอ่า มามาใส่กระทะมาใส่กระทะเนาะแล้วก็หยิบอ่ากระบอก ไปหล่อด้วยเป็นเก้าต้นแล้วก็เป็นความมงคลต้องเป็นหายนะ
เหมือนกับว่าเราเคยแบบ
สาธุนิยม
<laughs> เคยมาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ก็เรียนเชิญนะครับ
นะ ทุกอย่างจำได้
คุณญาติโยมทั้งหลายก็วันนี้มีจิตกุศลนะครับกำลังค่าปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
<laughs> อ่า เดี๋ยว ขออนุญาตเข้าไปทำบุญทำทานก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเที่ยวกันต่อ
ก็เรียนเชิญนะครับ เรามาร่วมกันหล่อเทียนจำนำ
อันนี้นะครับเราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาแล้วก็เลือกตามปีเกิดนะครับแล้วก็นำไปให้หลวงพี่เขา
เจริญพรสาธุชน วันนี้เป็นวันหล่อเทียนเข้าพรรษา
ใส่เข้าไปในกระทะนะครับแล้วเราก็ไปหล่อตรงที่แท่งเขียวๆตรงนู้นนะครับ
ขอเชิญญาติโยม เข้ามาหล่อเทียน
<laughs> สนุกดีเป็น
ท่านเกิดปีไหน
แท่นแท่นหล่อเทียนเก้าต้นนะครับ
ท่านก็หยิบเทียนปีนั้นไป
ก็หล่อให้ครบนะครับ
เพื่อไปหล่อเทียนเข้าพรรษา
อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำ
ชาวพุทธของเรานั้น
เขาเรียกอะไรผ้าป่าลอยฟ้าใช่ไหม
ก็
<laughs> นี่นะครับ
เข้าจำนำเทียนเข้าพรรษา
อ่าไปเดี๋ยวเรา
สมัยก่อนโน้นไม่มีไฟฟ้าแต่
เดินไปดู ยังจุดต่อไปครับ
ก็ใช้
นี่คราวที่แล้วจำได้ว่าเรามา
เทียนเข้าพรรษา จุดให้แก่พระสงฆ์
แปะทองที่ลูกนิมิตนะครับ
ได้นำแสงเทียนแสงสว่าง
นี่นะ นี่ก็มีลูกชิ้นทอด
ให้พระสงฆ์ได้
อืมเดี๋ยวทุกอย่างจำได้หมด <laughs> เหมือนเหมือนกับว่าเพิ่งเคยมาไม่กี่วันนี้เองเออ
ไปกลับมาแล้ว
นะครับ โอ้แต่รู้สึกว่าเต็นท์จะใหญ่โตมโหฬารนะครับ
หล่อเทียนเข้า
โอ้นี่ข้าวซอยข้าวซอย ขนมจีนไตปลานะครับ น้ำยาปูนะเนี่ย มาทำบุญแล้วก็มานั่งกิน
หล่อเทียนเข้าพรรษาแล้ว
อาหารนี่ไข่เจียวครับไข่เจียว ไข่เจียวทรงเครื่องอ่านี่คือเครื่องนะครับ ไข่เจียวโปะข้าวเนาะ เนี่ยเคสโทรศัพท์มือถือก็มานะ เนี่ยที่เห็นก็คนแถวนี้งั้นแหละนะครับ อ่ามีทุเรียนด้วยอ่าลาบปี อะไร <laughs> ลาบปลามีกุ้งเผากุ้งต้มโอ้เยอะแยะเลย เนี่ยบ้าบิ่นนะครับเนี่ย ข้าวโพด มะม่วงเบานะอ่า ของเล่นโบราณเนี่ย มีนะตามงานวัดนะเนาะ เนี่ยเป็นขนมกล่องขนมกล่องกล่องนี้ก็มีนะเนี่ย อืม บวย ทองม้วน ขนมขาไก่ อันนี้น่าน่าจะมาน่าจะรับมาจากแถว เอ่อ พุทธมณฑลสายหนึ่ง นะเขามีแหล่งแบบว่าขายส่งแบบ ขนาดโอ้โหใหญ่มากนะครับ อันนี้ผ้าม่านนะผ้าม่านอืม ผ้าม่านพรมเช็ดเท้านะโอ้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในกลุ่มคนหมู่เยอะๆแล้ว <laughs> อ่ะมาดูข้าวหลามก่อนข้าวหลามนครปฐม นะครับจอปูโอ้นี่ มีหนมจากนะครับนี่ โอ้ โหดูดิทุกอย่างสิบบาทลุมทึงกันใหญ่ <laughs> มีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ อืมเห็นน้ำจิ้มแล้วแบบ น้ำลายสอ โรตีนะครับโรตีสายไหม โอ้แต่ร้านรวงจะเหมือนกับมีเยอะกว่า ครั้งที่แล้วที่มานะ อืม เนี่ยโค้กวุ้นนะครับเนี่ย มีแบบโค้ก Slurpee อ่า อันนี้ก็ มีของลงของเล่นนะเนี่ยก็งานวัดนะเนาะ มากันเยอะเลย โอ้ยังมีร้านว่างๆอยู่ อ๋อชุดนอนน้องๆหนูๆสี่สิบบาทเองอ่ะ <laughs> นี่นะอันนี้โอ้ยยังไม่ทันสงกรานต์เลยมีเสื้อสงกรานต์หรอใช่ป่ะใช่เสื้อสงกรานต์ป่ะไม่ใช่ โอ้เขาเรียกเสื้อเลอะเทอะป่ะ <laughs> ชุดเลอะเทอะ ดอกนี่เต็มไปหมดเลยโอ้โห เทสลาย เขาเรียกอะไรนะบ็อกเซอร์เหรอบ็อกเซอร์น้องๆตัวละยี่สิบบาทหกตัวร้อยอะไรกันเนี่ย เออใช้แล้วทิ้งอะเนาะแบบว่าไม่ต้องถ้าเสียก็ไม่ต้องเสียดาย อันนี้ยิงปืนยิงเป้านะครับนี่ตุ๊กตาตุ๊กตา หนึ่งชุดยี่สิบบาทสามชุดห้าสิบบาทนะครับเนี่ย โอ้ นี่เนาะ อ๋ออันนี้มีมีทั้งปืนสั้นปืนยาว นี่ของรางวัล พวงกุญแจ อืมตุ๊กตาเป็ดนะอ่าแล้วเราก็เดินมาถึงตรงหน้าวัด อ่าหน้าวัดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหม งานยังมีอีกยาวๆนะครับนะตามที่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะครับใครสนใจก็มาร่วมทำบุญหล่อเทียน ทำสังฆทาน เอ่อแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ทำผ้าป่าลอยฟ้าไปแล้วนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ งานยังมียาวๆนะครับเดินทางสะดวกใครมารถไฟฟ้าก็มาลงที่ สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะ แล้วก็เดินมาเพลินๆ เหงื่อซิบๆนิดนึงนะแต่ถ้าใครนั่งรถเมล์สายสิบแปดมาจากอนุสาวรีย์ก็ มาลงแล้วก็เดินมานิดนึงนะ เยี่ยมเลยไปมาสะดวกนะครับ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ